มลิดาหาเรื่องเล่า อัลบั้มที่สิบเอ็ด ตอน ลิขิตฟ้ากับมานะตน นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ตั้งสำนักทำการฝึกสอนศิษย์ โดยกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ว่า ใครก็ตามที่ประสงค์จะมาฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์สำนักนี้ จะต้องปฏิบัติต่ออาจารย์ให้ครบสามปี แล้วอาจารย์จึงจะถ่ายทอดวิชาไว้ให้ประจำตัว บรรดาชาวบ้านใกล้ๆได้ทราบกิตติศัพท์ ต่างก็พาบุตรหลานมาฝากตัวเป็นศิษย์ วิชาที่อาจารย์จะอบรมสั่งสอนให้ก็ไม่มีอะไรมาก เช้าขึ้นก็สั่งงานให้ศิษย์ทำเป็นเฉพาะคน นับตั้งแต่การรู้จักรักษาความสะอาดของสำนักและบริเวณ ทุกคนต้องปฏิบัติงานในครัว ในห้องอาหาร ตัวอาจารย์จะเข้ามาควบคุมอย่างกวดขัน ลูกศิษย์ส่วนมากเป็นชาย ไม่คุ้นเคยกับงานพวกนี้ ด้วยความเกียจคร้านจึงพากันหนีกลับบ้านเป็นจำนวนมาก ฝ่ายพ่อแม่เมื่อลูกหลานเล่าให้ฟัง ต่างก็เชื่อลูกของตน พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าอาจารย์แกสอนแบบนี้ ข้าสอนเองก็ได้ มีพ่อแม่น้อยคนที่จะปรามลูกของตนเองว่า ดีแล้วลูกเอ้ย ให้อาจารย์แกใช้ แกหัด เองจะได้เก่ง ไม่เลือกงาน ในจำนวนศิษย์มากมายหลายรุ่น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเวทมนต์ อดทนฝึกงานจนครบสามปี อาจารย์สั่งอะไรให้ทำก็ทำ เสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่าง วันที่ปฏิบัติงานกับอาจารย์จนครบสามปีนั้น อาจารย์จึงเรียกมาพบ และบอกว่า
เองเป็นเด็กดีมาก สั่งสอนอะไรก็ปฏิบัติตามได้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้าจะให้วิชาแก่เอง เพื่อเอาไปปฏิบัติหาเลี้ยงชีพในอนาคตสักสามข้อ เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นในภายหน้า ให้ทำตามคำที่ข้าสอนเสมอ ข้อปฏิบัติสามข้อ ในเวทมนต์เจ้าต้องจำและท่องจนขึ้นใจ นั่นคือ ข้อหนึ่ง เดินดีกว่านั่ง ข้อสอง นั่งดีกว่านอน ข้อสาม ทำงานดีกว่าอยู่เฉยๆ
เมื่อได้วิชาเลี้ยงชีพสามข้อจากอาจารย์แล้ว นายเวทมนต์กราบลาอาจารย์กลับบ้าน เมื่อถึงบ้านก็ยังไม่เข้าใจคำสอนสามข้อของอาจารย์ จึงนำมาเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อให้ความเห็นว่า ข้อปฏิบัติสามข้อนั้นไม่ใช่วิชาวิเศษวิโสอะไรเลย ฝ่ายแม่ได้ยินก็บอกว่า เอาเถอะเอาเถอะ อาจารย์ว่าเป็นของดี ลูกก็ไปนอนคิดทบทวนดูให้ดีก่อนแล้วกัน นายเวทมนต์นำคำสอนมาครุ่นคิด รุ่งขึ้นก็ทดลองคำที่อาจารย์ให้ในข้อที่หนึ่ง คือเดินดีกว่านั่ง ว่าจะดีอย่างไร จึงแต่งตัวออกจากบ้าน เข้าไปพบประกาศฉบับหนึ่งในหมู่บ้านเขียนว่า
เรามหาเศรษฐีแห่งเมืองนี้มีลูกสาวอยู่คนเดียว เราต้องการให้ลูกสาวของเราแต่งงานกับชายหนุ่ม ที่สามารถเข้าไปอยู่ร่วมห้องกันสองต่อสองกับลูกสาวของเรา โดยไม่แตะเนื้อต้องตัวให้เกิดราคีหรืออัปยศ ถ้าอยู่ได้ครบสามวัน เราจึงจะจัดพิธีแต่งงานและยกสมบัติให้ครอบครอง
เมื่ออ่านประกาศแล้ว นายเวทมนต์ก็กลับบ้านนำความไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง เพื่อขออนุญาต เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว นายเวทมนต์จึงเดินทางไปพบเศรษฐีตามประกาศนั้น และขออาสาปฏิบัติตามข้อตกลงทั้งปวง เสร็จแล้วจึงได้รับทราบว่ามีคนเฝ้าอยู่หน้าห้องตลอดเวลา หากได้ยินเสียงหญิงสาวร้อง ก็จะถูกทำโทษถึงตาย กระนั้น นายเวทมนต์ก็ยังยืนยันจะลองอาสาปฏิบัติดู ก่อนที่เศรษฐีจะนำส่งตัวนายเวทมนต์เข้าไปในห้อง นายเวทมนต์ขอดาบจากเศรษฐีเล่มหนึ่ง เศรษฐีก็ยอมให้ เมื่อเข้าไปอยู่ในห้องแล้ว เขาก็ปฏิบัติตามข้อแรกที่อาจารย์สั่งสอนไว้ก็คือ เดินดีกว่านั่ง เขาเดินสำรวจความเรียบร้อยของห้องอย่างถี่ถ้วน จนไม่มีเวลามองดูลูกสาวเศรษฐีเลย ด้วยเขาสืบรู้มาว่าชายหนุ่มที่อาสามาก่อนหน้าเขานั้น ตายก่อนเจ็ดวัน ไม่มีใครรู้สาเหตุการตาย ตกเย็น ก็มีคนนำข้าวปลาอาหารมาให้กินอย่างดีในห้อง พอตกกลางคืน เขาก็นึกถึงคำสั่งสอนของอาจารย์ได้ว่า นั่งดีกว่านอน เขาก็ไม่นอน เมื่อเฝ้าสังเกตดูความเรียบร้อยในห้องแล้ว เขาก็นั่งพิงฝา แงนมองดูบนเพดาน เขาจึงได้เห็นว่า เพดานนั้นมีช่องเล็กๆอยู่ เขาทำเช่นนั้น ทุกวันทุกคืน จนถึงวันที่หก เขาก็เห็นงูใหญ่เลื้อยลงมาจากเพดาน เขาก็ปล่อยให้มันเลื้อยลงมา พอได้ระยะจึงเงื้อดาบฟันงูนั้นตาย ลูกสาวเศรษฐีได้ยินเสียงคมมีดจึงตกใจตื่น และร้องขึ้นเมื่อเห็นซากงู คนทั้งหลายรวมทั้งเศรษฐีก็กรูกันเข้ามาในห้อง ลูกสาวจึงเล่าความจริงและชี้ไปที่ซากของงู แล้วบอกว่าในเวทมนต์ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวของตนเลย ในที่สุดนายเวทมนต์ก็ชนะเกมนี้ เศรษฐีจึงยกลูกสาวและทรัพย์สินให้นายเวทมนต์ตามสัญญา แต่นายเวทมนต์ขอคืนทรัพย์สมบัติไม่รับเป็นของตน ขอเพียงอย่างเดียวให้มีสิทธิ์ขอใช้บ้างเมื่อจำเป็น นายเวทมนต์ได้ลูกสาวเศรษฐีเป็นภรรยาแล้ว ก็นึกถึงคำสั่งสอนของอาจารย์ ข้อที่สามว่า ทำงานดีกว่าอยู่เฉยๆ จึงปรึกษากับภรรยาขอออกจากบ้านไปทำงาน รับขนของจากท่าเรือไปยังตลาด ภรรยาทัดทานอย่างไรก็ไม่ฟัง เขายังคงยืนกรานที่จะขอออกไปทำงานข้างนอก พร้อมกับขอเกวียนและวัวเทียมไปด้วย นายเวทมนต์เริ่มรับจ้างขนของตลอดวันไม่กลับบ้าน เพราะภรรยาของเขาทำอาหารกลางวันมาส่งให้ ข่าวนี้รู้ถึงนายสำเภา ว่าลูกเขยของเศรษฐีมารับจ้างขนของ นายสำเภาไม่ยอมเชื่อ เพราะไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าลูกเขยเศรษฐีจะมาทำงานต้อยต่ำอย่างนี้ นายสำเภาจึงเรียกนายเวทมนต์มาถาม
ที่ข้าเรียกเจ้ามา เพราะข้าสงสัยข้องใจว่าเจ้าเป็นลูกเขยเศรษฐีจริงหรือเปล่า ในเมื่อเจ้าเป็นลูกเขยเศรษฐี ร่ำรวยอยู่แล้ว ทำไมต้องมาทำงานต้อยต่ำอย่างนี้
นายเวทมนต์จึงตอบไปว่า เป็นความจริงนะท่าน ข้านี่แหละลูกเขยเศรษฐี กระนั้นนายสำเภายังหัวเราะเยาะและพูดขึ้น โดยได้มีการท้าทายว่า
เอาเถอะ เอาเถอะ ถ้าเจ้าเป็นลูกเขยเศรษฐีจริงแล้ว มาแบกของขับเกวียนอย่างนี้จริง ข้าจะยอมยกสำเภาและสินค้าให้เจ้า ตัวข้าเองก็จะยอมเป็นลูกจ้างเจ้าด้วย
ปรากฏว่ากลางวันวันนั้น เมื่อภรรยาของนายเวทมนต์ลูกสาวเศรษฐีมาส่งข้าวกลางวันให้นายเวทมนต์ โดยนั่งแคร่มีคนหามสำรับกับข้าวคาวหวานก็จัดวางบนเสลี่ยง มีข้าทาสบริวารติดตามมาเป็นขบวน แล้วลงมือปฏิบัติต่อนายเวทมนต์อย่างดี นายสำเภาเห็นกับตา และหลังจากคุยสอบถามกับภรรยาของนายเวทมนต์รวมทั้งบ่าวไพร่แล้ว จึงยอมเชื่อและแพ้พนัน ออกปากยกสำเภาพร้อมทั้งสินค้าทั้งหมดให้กับนายเวทมนต์และยอมเป็นลูกจ้างในเรือตามสัญญา แต่นายเวทมนต์ไม่ยอมรับของเหล่านั้น ขอให้นายสำเภารักษาไว้ตามเดิม เพียงแต่ขออนุญาตให้ตนได้เป็นผู้รับเหมาขนสินค้าแต่เพียงผู้เดียว นายเวทมนต์ได้ทำงานขนสินค้าด้วยความขยันขันแข็ง จนในที่สุดกลายเป็นเศรษฐี มิได้รับทรัพย์สมบัติหรือมรดกจากใครเลย ผู้คนพากันสรรเสริญยกย่องไปจนถึงเมืองไกล นายเวทมนต์ผู้ไม่รอลิขิตฟ้า แต่ประสบความสำเร็จได้ด้วยมานะแห่งตน ทุกเป้าหมายมันจะดูเป็นไปไม่ได้เสมอ จนกว่ามันจะสำเร็จ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเดินช้าแค่ไหน ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน เมื่อคุณมองไม่เห็นเส้นทางทั้งหมด ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จไม่ได้มาจากใครมีทุนมากกว่ากัน แต่มาจากความตั้งใจที่มีมากกว่ากันต่างหาก ทำให้เสร็จกับทำให้สำเร็จใส่เชื้อเพลิงของความพยายามต่างกันนะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ แม้แต่ความสำเร็จก็ต้องจ่ายด้วยความพยายาม เส้นชัยไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเรา แต่เราต่างหากต้องวิ่งเข้าไปหามัน ความสำเร็จไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่เดินเร็วเสมอไป แต่มีไว้สำหรับคนที่เดินทนและไม่หยุดเดินค่ะเพราะฝันของฉันคือวันยิ่งใหญ่ มีจุดมุ่งหมายคือการเป็นดาว เหน็ดเหนื่อยแรมร้อน เราร้อนหรือเหน็บหนาว ใจสั่งให้เท้ายังก้าวเดินไป ทั้งลมและลุกต้องทนทุกอย่าง โดดเดี่ยวอ้างว้างบนทางยาวไกล บนเปลือกที่สวย ต้องแลกด้วยสิ่งใด ลำบากเท่าไรจะไขว่คว้ามา เกลียดต้องทำ บาดแผลเรื่องธรรมดาตามหาความฝัน ฉันมีเพียงแค่วันที่หวัง ไม่มีทางให้กลับหลังหัน จ่ายความเป็นคนเพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายขอไปให้ถึงดาว เพราะฝันของฉันคือวันยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งไหนได้มาเปล่าเปล่า มุมหนึ่งแห่งแสง ที่แฝงความปวดร้าว ยังส่องสกาวเมื่อมองด้วยตา เจ็บ แต่ทำ บอบช้ำเรื่องธรรมดาเพื่อดาวดวงนั้น ฉันมีเพียงแค่วันที่หวัง ไม่มีทางให้กลับหลังหัน จ่ายความเป็นคนเพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายขอไปให้ถึงดาว ฉันจะไปสู่วันที่หวัง ไม่มีทางให้กลับหลังหัน จ่ายความเป็นคนเพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายขอไปให้ถึงดาว